ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็อยู่กับผมที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็งานนี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายของปีพ.ศ. 2564 นะครับ ก็เมื่อคืนก็ไปขุดต่อนะครับ กับ ไปขุดสระอีกหนึ่งลูกนะครับ เมื่อคืนก็เสร็จไป เกือบเที่ยงคืนนะครับ ตอนเช้าก็มา ขุดอีกหนึ่งลูกนะครับ นี่ลูกนี้นะครับขุดต่อเหมือนกันครับเมื่อเช้า แล้วก็มาขุด สระลูกนี้นะครับ ทุกคน ก็ พอดีเขามาจากกรุงเทพนะครับ ก็อยากได้ด่วนๆก็จัดให้เลยนะครับ ทีมงาน ของเรานะครับ นี่ครับเมื่อคืนขุดนี่น้ำออกบ่อเลยนะครับ เต็มสระเลย ตอนเช้ามานี่น้ำใสปิ้งนะครับ ก็ยังอยู่กับอาจารย์อ้นสายจกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็เป็นงานสุดท้ายของปีนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสิ้นปีแล้วนะครับ ก็จะพบกันใหม่นู่นแหละครับ ปีหน้านะครับ เป็นปี65นะครับ ก็ยังอยู่กับเจ้า ZX 200 รุ่นหนึ่งนะครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมา วิดีโอนี้ก็จะไม่ยาวนะครับ ประมาณ 5-6-7 นาทีก็จะหยุดไว้นะครับ มาดูกันที่มุมนี้กันบ้างนะครับ เจ้าของนาว่านา4 ไร่นะครับ ได้ข้าว4 กระสอบนะครับ ไม่คุ้มก็ลูกชายมาจากกรุงเทพขุดสระเลยนะครับ บอกว่าเลี้ยงปลาคุ้มกว่านะครับใช้พื้นที่ แค่นิดเดียวนะครับ ว่าจะหยุดวันนี้นะครับก็อาจจะปลาไปครึ่งวังนู่นแหละครับ เพราะว่า ดินแข็งนะครับขุดไม่ค่อยจะเข้า ต้องมีความละเอียดนะครับขุดสระถ้าไม่สวยนี่ ไม่ได้นะครับเขาไม่จ้างกัน ไม่ใช่ว่าจ้างขุดสระได้บวกนะครับ ได้หลุมนะครับ แบบนั้นไม่ได้นะครับ ก็ดิน 400 คิวนะครับ สระลูกนี้นะครับ ก็ราคาก็คิดคิวละ30 บาทนะครับ ก็ขุดมาจะครึ่งทางแล้วนะครับ อีก 55% น่าจะเสร็จนะครับ เมื่อกี้แรกๆนี่เจอดินแข็งนะครับขุดเกือบไม่เข้า พอหันไปดูสระลูกเมื่อคืนนี่เป็นเลนเลยนะครับ ขุดยากครับตัวนั้น ขุดง่ายนะครับแต่ว่า แต่งยากนะครับความละเอียดนี่ต้องใช้เวลาเก็บนะครับ เสร็จงานนี้ก็จะหยุดปีใหม่นะครับทุกคนหยุดเช็ครถนะครับ ล้างรถแล้วก็จะ เช็คพวกระบบของเหลวนะครับเป็นน้ำมันตัวเดินน้ำมันไฮดรอลิก หรือว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันมอเตอร์สวิงนะครับต้องเปลี่ยนนะครับถึงเวลา แล้วก็ต้องเปลี่ยนถ่ายกรองโซล่ากับกรองน้ำมันเครื่องนะครับแต่ว่ากรองไฮดรอลิกเพิ่งเปลี่ยนไปยังไม่ถึงเดือนนะครับ แล้วก็จะเก็บรั่วซึมนะครับมีสายน้ำมันเครื่อง1สายแล้วก็ สายไฮดรอลิกสายเล็กอีก1สายนะครับ แล้วก็มี O-ring 2ตัวนะครับที่ต้องเปลี่ยนลูกยาง O-ring นะครับ แล้วก็ลูก roller อีก1ลูกนะครับ แล้วก็จะลุยงานต่อนะครับ เริ่มปีพ.ศ. 2565 นะครับ งานไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็พอได้ทำนะครับไม่เจองานใหญ่กับเขาสักที แต่ขอให้มีงานทำทุกวันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน งานไม่ค่อยจะเยอะนะครับ แต่ว่าก็มีพอได้ทำไปเรื่อยๆนะครับ เน้นคุณภาพ บางคนถามว่าได้ยินแต่ชื่อนะครับไม่เคยเจอตัวจริงสักทีนะครับ ก็พอได้ร่วมงานกันก็โอเคนะครับ ก็ happy กันทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งคนจ้างนะครับ คนเราบางทีได้ยินแต่คนพูดนะครับ ไม่ได้เจอตัวจริง พอได้เจอตัวจริงก็ถูกชะตากันก็มีนะครับทุกคน เอาวิดีโอนี้ก็ผ่านไป6 นาทีนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ